สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับบอนสีไก่ราชาวดีของผมที่ผมเคยเลี้ยงมาและสะสมมาและก็ได้แบ่งปันไปกับ ทุกๆคนบ้างนะครับบางต้น นี่คือไก่ราชาวดีของผมนะครับ ก็มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ กัดสีสวยๆนะครับ ลูกค้าหลายท่านที่ได้ไปก็นะครับแฮปปี้มากแล้วก็ส่งอัปเดตลูกค้า อัปเดตน้องๆมานะครับผม วันนี้นะครับก็ยังมีให้แบ่งปันนะครับ ใครที่ยังไม่มีหรือว่าใครที่อยากสะสมเยอะๆก็ติดต่อสอบถามมาทางนะครับ YouTube นะครับ ช่องณกฤศได้นะครับ หรือว่าติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0959232286 สอบถามรายละเอียดได้นะครับ บอนสีของผมนะครับอยู่ที่จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองนะครับ ก็นี่ผมจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ต้นบอนสีแต่ละต้นของผมที่ผมเคยเลี้ยงมาและก็ได้แบ่งปันออกไปนะครับ ก็ความสวยงามการกัดสีมีความเป็นด่างนะครับ บอนสีผมนะครับ เลี้ยง ด้วยการนะครับ ขยายพันธุ์นะครับ ด้วยการผ่าหัวนะครับ แล้วก็มีแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้แม่พันธุ์อยู่ประมาณ 6 กระถางนะครับผม ก็ผ่าหัวนะครับ แล้วก็การผ่าหัวเนี่ยจะทำให้น้องบอนนะครับ มีการแผลงไปจากแม่ได้นะครับ มีความเป็นด่างนะครับ มีการกัดสีที่ แจ่มๆสวยๆนะครับผม ผมเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ก็ มีโดนฝนโดนแดดรดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างนะครับ แต่คุยกับน้องทุกวันใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ นั่งคุยนั่งแบบต้องอยู่กับน้องนะครับ ก็ ทักทายพูดคุยดูแลเหมือนลูกเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่ได้น้องไปก็ดูแล ดีๆนะครับ นี่คือต้นไม้ของผมที่ผมได้เลี้ยงมานะครับ ในระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็ กำลังขยายพันธุ์อีกนะครับ กำลังขยายพันธุ์อีกนะครับ ส่วนผสมดินอะไรผมก็ใช้ดินนะครับ ร่วนซุยแล้วก็มีผสมใบก้ามปูใบมะขามนะครับผม ก็ได้มาจากธรรมชาติที่ ดินก็ผมเอาดินที่ใต้ต้นไม้นะครับ แล้วผสมกับ แบบเขาเรียกอะไรกาก เหมือนเศษไม้เศษเปลือกไม้อะไรประมาณนี้ครับ ก็ เพาะนะครับ ในกระถางธรรมชาติเลยนะครับ ให้โดน ฝนบ้างโดนแดดด้วยอะไรแบบนี้ครับ น้องก็ขึ้นมาก็กัดสีสวยๆนะครับผม แจ่มๆนะฮะ ก็ยังมีแบ่งปันนะครับผม ก็ไม่แพงครับผม ช่องนี้เป็นช่อง นะครับการกุศลด้วยนะครับมีแบ่งปันแบบราคา เป็นมิตรนะครับราคาย่อมเยา นะครับ ก็ขอฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ขออภัยทุกท่านด้วยที่ไม่ได้ตอบนะครับบางทีก็ยุ่งๆหลายเรื่อง นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอฝากเพิ่มเติมในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปนะครับน้องๆไก่ราชาวดีนะครับเป็นบอนสีที่ผมเพาะเยอะมากนะครับ ชอบนะครับแล้วก็ดูแล ก็เลี้ยงสายพันธุ์เดียวไปเลยนะครับ บางต้นก็กัดสีเยอะบางต้นก็กัดสีน้อยแต่ลวดลายนี่ครับเหมือนมนต์เสน่ห์แบบต้องมนต์เสน่ห์เลยนะครับ แบบว่า นั่งโดนมนต์สะกดเลยนะครับเหมือนนั่งแบบนั่งโดนมนต์สะกดนะครับ แต่ผมนั่งแบบนั่งได้ทั้งวันเลยนะครับอยู่ได้ทั้งวันเลย ชอบมากๆนะครับสวยๆนะครับใครที่ชอบเหมือนผมก็สามารถทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ ทักทายพูดคุยแนะนำกันได้ นะครับ ก็ขอฝากนะครับ เพจด้วยนะครับเพจ สวนเพาะพันธุ์รักนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากฝาก ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันไปคลิปต่อไปนะครับมาอัปเดตน้องๆเพิ่มเติมสวัสดีครับ